อืมทางนี้ร่มค่ะ อุ้ยเป็นเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ ต่อ อุ้ยไม่มีอะไรมาให้กินเลยอ่ะ แต่รอเที่ยงนะรอข้าวคุณพ่อตอนเที่ยง ได้ยินเสียงนกเอี้ยงไหมคะทุกคน ดูน้องเป็ดน้องเป็ด คุณศิรักษ์เที่ยงทองสวัสดี ช้าตลอดอ่ะ เอามาหลายๆใบเด้อเดี๋ยวเราไปขายกัน กระสอบกระสอบพี่สมนึก ไก่ชนทรัพย์ทวีโชคค่ะ สวัสดีพี่สมนึกค่ะ คุณเก๋ไก่ชน อุ้ยไม่มีอะไรมาให้กินเลยอ่ะ แต่รอเที่ยงนะรอข้าวคุณพ่อตอนเที่ยง ภัยกำลังรับชมสวัสดีค่ะ คุณกุสุมาไทยพยนต์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ แพ้ค่ะทุกคน หนูเล็กพาใจ นุ่งไข่เป็ดกันหน้า สวัสดีพี่เดือนค่ะ หนูเล็ก หนูเล็กส่งของให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เดือนค่ะ ปลาจ้า หนูเล็กไปซื้ออาหารมาให้เป็ดแล้วกลับบ้านไม่ทันค่ะ <laughs> ก็เลยไลฟ์สดที่นาเฉพาะกินเลยค่ะ คลิปป่ะ สวยแข่งกับเป็ด พี่ลุงแล้วกันเนาะ พี่หลวง เรียกพี่หลวงดีกว่า มีต้นเดียวค่ะ มีหลายรุ่นค่ะพี่ถาค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องยังไม่ครบกำหนดไข่ค่ะ พี่ลุงแล้วกันเนาะ พี่หลวง เรียกพี่หลวงดีกว่า เฉพาะกิจมากค่ะ สวัสดีพี่เดือนค่ะ หนูเล็ก หนูเล็กส่งของให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เดือนค่ะ แพ้ค่ะทุกคน หนูเล็กพาใจ นั่นไข่เป็ด แอบแอบเขาเรียกเลยนะ ไข่ไข่นอกล้าวอ่ะ แพ้ค่ะทุกคน หนูเล็กพาใจ นั่นไข่เป็ด อย่าดับนะเธอ ได้ยินเสียงนกเอี้ยงไหมคะทุกคน คุณธนิฐาจันคำสวัสดีคุณทองดีหงยนต์นะคะ คุณทองดี ดูดูนั้นดูต้นนั้นก็ตีปีกเลย อันนี้ไข่ลัง ไข่ในกระพุ่มไม้อ่ะ อุ้ย ภัยกำลังรับชมสวัสดีค่ะ คุณกุสุมาไทยพยนต์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ